สวัสดีสบายดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวนี่จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศทางกลับบ้านบ้านบ่าวพรนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นถนนทางกลับบ้านนั่นเองเนาะก็สองข้างทางจะเต็มไปด้วยข้าวนาปังนั่นเองเขียว เขียวงามนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถนนเส้นนี้นี่ต้องเสียเงินนะพี่น้อง ถนนเส้นนี้คือเสียเงินแต่มันจะต่างต่างจากถนนเมืองไทยเนาะแบบว่าสวยขนาดใดก็คือฟรีนะขี่ฟรีนะนะแต่ว่าทางเส้นนี้นี่ ต้องเสียเงิน จึงจะผ่านได้เนาะสำหรับสำหรับรถโดยสารเนาะแต่ว่าผู้โดยสารบ่ได้เสียเนาะจะเสียแค่ เจ้าของรถเนาะก็คือต้องผ่านอันนี้ก็จะมาที่เมืองจำปาสักแขวงจำปาสักเนาะ พี่น้องเนาะอันนี้ก็จะให้ชมบรรยากาศสองข้างทางก็คือชาวบ้านก็จะเฮ็ดข้าวนาปังเพราะว่ามันใกล้แม่น้ำโขงนั่นเองเนาะก็อาชีพก็จะประมาณนั้น เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเลี้ยงสัตว์ ก็จะเห็นชมบรรยากาศรอบๆแต่จะถ่ายถ่ายแค่ฝั่งเดียวเนาะพี่น้องเพราะว่าอีกฝั่งเราถ่ายบ่ได้เนาะเพราะว่าเรานั่งคนละฝั่งนั่นเองเนาะก็จะให้เบิ่งบรรยากาศ ทางกลับบ้านของบ้านบ่าวพรนั่นเองมีหลายคนบอกว่าเอ้ยอยากเห็นบรรยากาศอยากเห็นถนนหนทางทางเมืองบ้านอันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นถนนเส้นหลักเนาะตั้งแต่ บ้านมาหา ปากเซหรือว่าไปหาชายแดนลาวกับไทยคืออุบลราชธานีนั่นเองเนาะเพราะว่า บ่าวพรอยู่จังหวัดแขวงจำปาสักเนาะติดกับจังหวัดอุบลราชธานีของไทยเนาะ พี่น้องนี่นี่คือถนนสายหลักจึงจะดีแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นถนนในหมู่บ้าน ต้องส่ายหัวเลยพี่น้องมีแต่ขี้ฝุ่นไงง่องเลยหน้าฝนก็มีแต่ขี้ตมมีแต่บวกมีแต่ขี้ตมอันนี้คือแบบว่า กลับบ้านไปนี่คือแบบว่าต้องทำใจมากๆนะแทบบ่อยากไปไสเลยพี่น้องเพราะว่ามันไปมาลำบากมากๆลำบากมากๆเนาะถนนหนทางแต่งตัวดีๆนี่ขี้ฝุ่นไงง่องนี่เปื้อนเบิด เปื้อนทั้งตัวเลยก็ว่าได้ เนี่ยก็จะเห็นบรรยากาศเนาะก็จะเห็นแบบว่าเงียบเหงามากทางลาวเรา นานๆจะเห็นรถแล่นผ่าน บ้านเรือนก็แทบบ่มีคนอยู่เนาะถ้าบ่าวสาวถ้าบ่ได้ไปเรียนต่อหรือว่าบ่มีอาชีพในลาวก็คือมาขายแรงที่ประเทศไทยกันเบิดเนาะพี่น้อง อันนี้ทางในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง กับบ้านบ้านเรือนนี่ถือว่ามีแต่หลังใหญ่ๆ เนาะถือว่ามีแต่หลังใหญ่ๆแต่ว่าถนนนี่จะแคบไปหน่อยมันจะมีแค่สองเลนเท่านั้นแล้วก็เราสังเกตว่าจะบ่มีเส้นผ่ากลางเหมือนทางไทยเลย เนาะพี่น้องเหมือนถนนในชนบททั่วไปนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นถนนระหว่างเมือง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในรถโดยสารเนาะที่พากันนั่งเมือก็จะเต็มรถแบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นคนที่มาแต่ไทยทั้งเบิดเลยนะทุกคน บรรยากาศภายในรถเนาะรถสองแถวทางลาวเอิ้นรถสองแถวนั่นเองก็จะคนก็ถือว่าเต็มเลยเนาะมาตั้งแต่ ช่องเม็กเนาะ พี่น้อง อันนี้ใกล้จะฮอดบ้านแล้วใกล้ฮอดแล้วแต่ว่าก็ตอนเข้าบ้านบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าบ่มือบ่ว่างนี่เพราะว่าบ่พรได้ยกพัดลมที่เขาบริจาคที่จะไปมอบให้โรงเรียนเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายว่าบ้านเป็นแนวใดเนาะแต่ว่ามีคลิปอยู่เนาะทางเข้าบ้านเป็นจั่งใดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกทีเนาะนี่ก็จะเป็นบ้านหนองเวียนนั่นเองใกล้ฮอดบ้านแล้วพี่น้องอันนี้บรรยากาศก็ถือแบบว่าชนบทชนบทเนาะเฮาเบิ่งแล้วมันก็คือแบบว่าแห้งแล้งแห้งแล้งเนาะถนนหนทางนี่นานๆจะมีรถแล่นผ่านเนาะพี่น้องแต่ว่าเรือนชานบ้านช่องนี่ถือว่ามีแต่หลังใหญ่ๆเนาะหลังใหญ่ๆหลังงามๆแต่ว่าบรรยากาศก็จะแห้งแล้งหลายเนาะแห้งแล้งหลายบ้านเราประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะใกล้ฮอดบ้านบ่าวพรแล้วจะได้ลงจากรถแล้วเนาะขอบคุณที่รับชมและกดติดตามเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี